ขอโอกาสครับพระอาจารย์
อ่าฮะ
อยากทราบคำว่าสมประทานสี่แล้วก็อินทรีย์ห้ากับพละห้าต่างกันอย่างไรครับ
อ๋อสัมมาประธานสี่ สัมมาประธานเป็นเรื่องความเพียรเนี่ย นะ สัมมาประธานเป็นเรื่องความเพียรที่ความเพียรสี่สถานนะ อกุศลที่ยังไม่เกิดก็อย่าให้เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องละไป อกุศลก็คือตัวนิวรณ์ห้า คืออกุศลที่แท้จริงที่พระเจ้าตรัสไว้คู่กับสติปัฏฐานสี่คือกุศลที่แท้จริงกุศลที่ยังไม่เกิดก็ให้ทำให้เกิดขึ้นกุศลที่ เกิดขึ้นแล้วก็ให้รักษาเอาไว้เนี่ยสัมมาประธานสี่ ส่วนอินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยเป็นเรื่องของศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เหมือนกันสองอัน ตัวอินทรีย์ห้าเป็นตัวใช้วัด ความเร็วในการ จะบรรลุธรรม อย่างที่พระองค์ตรัส ทุกขาปฏิปทา ขิปปาภิญญากับทันธาภิญญาขิปปาภิญญาคือบรรลุเร็วทันธาภิญญาคือบรรลุช้า ที่เร็วที่ช้าต่างกันเพราะอินทรีย์ห้าไม่เสมอกันตัวอินทรีย์ห้ายังใช้เป็นตัวแบ่งความเป็น ความยิ่งหย่อนของอินทรีย์เนี่ยทำให้เกิดความต่างกันของความเป็นอริยะ บรรลุเป็นอรหันต์ในทิฏฐธรรม พวกหนึ่ง สูงสุดพวกแรกถัดมาก็พออินทรีย์หย่อนลงมาก็ บรรลุเป็นอรหันต์ในกาลแห่งมรณะ หย่อนลงมาอีกก็เป็นอันตราปรินิพพายี ก็คือปรินิพพานในระหว่าง ตายไปแล้วปุ๊บจะไปก่อภพใหม่ปรินิพพานจังหวะนั้นพอดี อินทรีย์หย่อนลงมาอีก เป็นอุปาหัจจปรินิพพายี ตายแล้ว กำลังจะไปได้ภพใหม่ เข้าถึงภพละอุปาหัจจะแปลว่ากระทบกระทบภพพวกปรินิพพาน อินทรีย์หย่อนลงมาอีก เป็นอสังขาระ นะสสังขาระไล่มาอสังขาระก็เป็นพวกสุขาปฏิปทาสสังขาระก็เป็นพวกทุกขาปฏิปทา แล้วก็เป็น พวก <coughs> เป็นอุตังโสโตอกนิฏฐคามีไปเกิดในชั้นสุทวาชั้นอกนิฏฐา ถัดมาก็เป็นพวก สกทา